ฮัลโหล
ฮัลโหล
มาแล้วค่ะ ปั้นจั่นอย่างที่สัญญาไว้เอาพี่ใหม่
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ่อวันนี้วันนี้ข้ามซีตกน้ำไปเพราะอะไรครับ
ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
มัน
เพราะอะไรครับ
พี่กะว่าสงสัยถ้ากลัวจะเช้าครับ โรงแรมที่เปิดอะไม่ต้องไปนอนหรอกนอนตรงนี้ถ้าอย่างนั้นนะ
นอนนอนนอนที่สระ
อืม
เมื่อกี้สัญญาไว้เมื่อกี้สัญญาไว้ค่ะว่าเจอปจเราจะทำไมต้องกลัวหน้าใหญ่หรอ
สวัสดีครับ
เสื้อเขียนว่าอะไรคะ I'm not a playboy but instead เรียกมาตรงนี้ดีกว่า
แล้วเราต้องหันหน้ากลับมานี้
ยังไงคะวันนี้
ก็ดีฮะ
คุณอยากให้ผู้ชายถือดีไหมคะ
วันนี้แบบว่าสนุกสนานนะเพราะว่า มีคนเข้าหลายคน ตกลงไม่ตกน้ำเหรอ
ไม่ตกแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเออสี่ทุ่มกว่าแล้วใช่ปะแล้วก็ยังไม่ได้ถ่าย ซีนที่ปั้นจันจะถือคริส ก็ เพราะว่าพี่ใหม่บอกว่าถ้าเกิดถ่ายเนี่ยน่าจะ ตีห้า
แต่ทำไมแบบว่า
ปั้นจัน เมื่อกี้หันไปยิ้มปลอมอีกแล้วนะ ไหนยิ้มปลอมดิ พี่ เวลาปั้นจันถ่ายรูปนะคะอยากให้เข้าไปดูในไอจีปั้นจันนะคะจะยิ้มปลอมทุกรูปอันหนึ่งสองสามถ่ายรูปสิ ยิ้มปลอม
ทำไมชุดเซ็กซี่อย่างเงี้ย
ไม่เซ็กซี่เลย
นี่ชุดนอนปะเนี่ย
เหมือนชุดนอนเลยชุดสบายมากค่ะ เชียร์ทัทาช่วงนี้นกไลฟ์บ่อยอะไรวะอ่านไม่ออก
อะไรวะพี่ปอยอะไรวะ สวยมากค่ะเช็คชื่อ พี่คริสน่ารัก
อ่านชื่อเขาสิ
อ๋อคุณ
จุบจิบเจซี
สิริยาดา
อาน้ำทายยุนบานคร
คุณน้อย
นิโนอะไรเนี่ยอ่านไม่ออก
ชื่อเฟื่องฟ้ารายงานตัว
จ้าจ๋า
เหนื่อยไหมพี่เหนื่อยไหมพี่คริสเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมคะมีฉันกลายเป็นมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะ
ดูสิ เออนั่นน่ะสิอย่าไปเรียกเขามีสิ เขายังเด็กอยู่เลยนะ
อืมมันสั่นต้องการอะไรอ่ะ
ทำไมน่ารัก
หัวใจลอยมาเต็มเลยเราชอบ
แล้วนี่ทำไมช่วงนี้แบบว่าดูอิ่มเอิบอะ
หรืออ้วนปันจันปันจันด่าไปก่อ
ก็ดูแบบว่าอิ่มเอิบดูหน้าตาสดใสแล้วก็แบบว่า แบบดูสุขภาพดีมากเลยตอนเนี้ย
ก็ ออกกำลังกายสลับกับเจ็บสะโพก
อ๋อผมเห็นคุณไปเต้นบ่อยไงช่วงนี้ฮิปฮอปใช่ไหม
ไม่ไม่เป็นการเต้นเอ่อเน้นท่าง่ายแต่เน้นสะบัด <laughs> ออกกำลังกายกับเพื่อนๆไงเต้นแรงมากไม่ได้เพราะว่าเออเดี๋ยวสะโพกกำเริบ
นี่คือนางเนี่ยมี Wi-Fi ส่วนตัวเพื่อมาเล่นไลฟ์กับแฟนๆเลยฮะ
ถูกต้องค่ะใช่
เป็นคนที่แบบบริหารแฟนคลับ
ไม่แล้วโทรศัพท์เครื่องนี้ ซื้อมาสำหรับสิ่งนี้สำหรับโซเชียลเน็ตเวิร์กเท่านั้นเพราะว่าอีกเครื่องหนึ่งแน่นมากแล้วได้เกม
นี่ก็เหลืออีกซีนหนึ่งครับเดี๋ยวเขาก็จะได้ไปนอนตีพุงแล้ว
แต่ไม่ได้นอนโรงแรมนี้นะ คุณปีคุณหอมจิ้นจิ้นจิ้น เอ่อ in love แน่เลย
นี่
in love แน่เลย
อย่าเดี๋ยวทีม บี มาจัดการผม
นี่ไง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  นี่ไงเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาต้องกรีดมา
อันเนี้ยผมอะ ผมมาอัปเดต ตอนเนี้ยเขาต้องเรียกคุณว่าอะไรสคริสสคริส
ทำไมอ่ะ
เพราะมันเหมือนตัวการ์ตูนไอตัวสีฟ้า
สตีชเหรอ
สติชเขาบอกว่าคุณหน้าเหมือนสติช นะผมยังอัปเดตมากกว่าคุณอีก
ไม่เรารู้เรารู้แต่เราสงสัยว่าปีรู้ได้ยังไง
ผมรู้ผมติดตาม ผมแอบติดตามตลอดอยู่แล้วแหละ
แล้วไปอยู่ป่าเป็นไงคะ
อยู่ป่าก็ดี
รายการอะไรคะ
รายการชีวิตดีๆวันพุธนะครับผม
เข้าไปดู trailer ได้ที่ไหนอะอยู่
ได้ ไอ จี ผมนะครับ พี ไอ เอ็ม เอ ปรมาเอ่อปั้นจันปรมะครับผม
เขาเห็นแล้วแหละใน ไอ จี เราอะเขากดได้
อ๋อครับผม
โพสต์คู่พี่บีบ้างไม่ได้เจอเลยอะสติชสติชใช่ใช่ใช่ ปจเก่งมาก
ปอจอเก่งมาก
ชุดพี่คริสพร้อมนอนมากใช่ นี่เป็นชุดอ่อมการแสดงของ หอมหมื่นลี้
แล้วนางก็ชอบชอบเป๋อๆนะแบบแต่งชุดเซ็กซี่แล้วก็ชอบแบบ โป๊
เข้าทวิตบ่อยมาไม่เคยเข้าเลยเข้าไปหนึ่งทีวันนั้นเข้าไปทำให้สะดุ้งวุบหนึ่ง
ลูกๆของสคริตพิชิตใจลูกค้าแม่เราขายของให้เธอไม่หยุดเลยนะ ลูกค้าเธอต้องดีใจ
ใครอะเบล
นี่
สวัสดีค่ะพี่คริสปั้นจันพี่คริสเรียกชื่อเราหน่อยไอเมม แมทพอล บีเวอร์บีจริงค่ะเหมือนสติช
พี่ปั้นยิ้มปลอม
คือสติชที่เราชอบเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันดื้อ
อ๋อเหมือนแล้วคุณดื้อ
ปั้นโดนหักคะแนน ปั้นโดนหักคะแนน ง่วงไหมคะทำงานสู้ๆนะคะ เข้ามาทำให้สะดุ้งใช่ทวิตเตอร์
แต่ว่านี่มันแอบ delay หน่อยนะเพราะเมื่อกี้ว่าคุณจามไปนานแล้ว
ใช่
โอ้เป็นหวัดป่ะฮะเนี่ย
ยังค่ะวันนี้ยังไม่ได้ตกน้ำเลย
พี่คริสยิ้มปลอมมั่งดิ แหมแบลแอปแบลใช่
ปั้นด่าก็รู้สึกแล้วนะ แรงจุง ตอนนี้เขายังไม่พร้อมถ่ายค่ะ เดี๋ยวพร้อมถ่ายแล้วเราก็คงต้องคุยกันละ
ชอบเวลาพี่คริสทำหน้าสติชทำไงวะหน้าสติช
ทำไงวะน่าสติ
ที่จริงอ่ะหน้าเฉยๆอ่ะคือสติช
ปั้นจันโดนหักคะแนนเหลือศูนย์แล้วตอนเนี้ย
ซึ่ง
ขอดูยิ้มยิ้มปลอมของพี่คริสอะยิ้มปลอมพร้อมกันหนึ่งสองสาม ไม่เอาปลอมอีกเอาปลอมอีกหนึ่งสองสาม แก้มจัง
นี่ เรากดได้บ้างไหมเนี่ย
กดอะไรอ่ะ
สวัสดีครับคุณนุ่น คุยกับเด็กสามขวบสนุกไหมนี่เหรอ นี่เด็กสามขวบเหรอ
ทำไม เหลือศูนย์แล้วนะตอนเนี้ยเหลือศูนย์คะแนนแล้วนะ เหลือศูนย์คะแนนแล้วนะ
เราน่าจะไปพลอยไดอารี่กันบ้างเนาะ
ก็จริงๆตอนอยู่มิลานถ่ายเยอะนะทำไมมันไม่ตัดออกมาไม่รู้อะ หรือคริสไม่ฮาเหมือนโอ๊ต
ควรจะเอามีคริสไดอารี่ป่ะ
ก็นี่ไงไลฟ์พอแล้ว
เออไลฟ์
แต่เราไม่ได้ทำตัดต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ไง ไปเปิด
ติดลบ
ติดลบจริงๆจุ๊บจิ๊บเจซีถูกต้อง
หน้านางใสเนาะแบบนาง
แล้วไอ้ไอ้ที่มันปุ๊บขึ้นมาเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
ครับ ไม่รอเพื่อนดีกว่าครับ
นี่ นี่แมนมากปั้นจันเสร็จแล้วค่ะคือเหลืออีกสามซีน
เฮ้ยซีนเดียว
สองซีนสองซีนสองซีนไม่ซีนสองซีนแต่รวบ
อ๋อโอเค
บวก
ถ้าสามซีนนี่ตีรถตีรถกลับเลย
ไม่มันเป็นพูดคุยอย่างเดียวอยู่
อืม
แค่สองคน
หน้ามีความง่วงนะคะ
คิดถึงคุณครูแป้งจีน้องสาวพี่ปั้นจันใครอ่ะ
อ๋อ น้องสาวผมเอง คง
แท้ๆเลยเหรอ
ใช่เขาเขาเรียนใช่เขาเรียนครุศาสตร์แล้วเขาคงตอนนั้นเขาฝึกงานเขาไปเป็นครู
ไม่ได้น้องผู้หญิง แล้วเขาสอนน้องเหรอคะสคริปต์ไดอารี่ สวัสดีค่ะมีพี่ปั้นพี่ปั้นพี่ปั้น
สวัสดีครับมันเป็นเพราะแอปป่ะเนี่ยเลยหน้าใสเนี่ย
ไม่แอปอะไรแล้วเนี่ยไลฟ์มันจะแอปได้ไง
หน้าใสแต่ดำ ผมเอาห่างๆหน่อยดีกว่ามาหน้าผมจะได้ดูเล็ก
ไลฟ์มันไม่มี นี่ดิวางวาง
เดี๋ยวกันนะอ๋อนี่ไง เอ้ยดีขึ้นเยอะเลย
แต่เขาจะไม่ได้ยินเราไง
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่กองละคร
Cupid the series
Cupid the Series นะครับกามเทพตอนกามเทพออกศึกนะครับวันนี้ปรมาอยู่โนไทยรายงานนะครับ แล้วก็คริสหอวังคริสหอวังไม่มีชื่อไทยบ้างเหรอที่แบบคนเรียกไทย
สิรินไง
เอาซิริน ซิรินนี่ที่จริงผม
เคยรู้หรือเปล่าชื่อจริงชื่อสิรินสอสาราสระอีรอเรือสระอีงอ
แต่ผมมารู้จักชื่อซิรินตั้งแต่เด็กแล้วเพราะว่าซิรินเนี่ย
คือชื่ออะไรคะ
มันมีมันมีร้านขายของชำหน้าบ้านเก่าอ่ะ
นี่ไง
ชื่อว่า
ติดลบยี่สิบ
ชื่อว่าซิริน
ตอนเนี้ยติดลบยี่สิบ ติดลบยี่สิบแล้วตอนนี้
ตอนนี้อ่านไม่เห็นอะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง หน้าใสแต่ดำขอบคุณมาก <laughs> เลว
ไม่ใช่เขา repeat สิ่งที่ปั้นพูดไง
อ๋อใช่ใช่ใช่ขอโทษขอโทษ ขอโทษครับไม่น่าไปว่าใครเลย
สอสาราอยู่ไม่ใช่สอเสือ ใช่ใช่ใช่
มา สอนเต้นหน่อยดิ
เนี่ยชอบเล่นตลกให้คนดูอีกแล้ว ไหนปั้นร้อง Nice to meet you ให้ดูซิจำได้จริงปะ
เพราะรักฉันการันตีเชื่อใจตรงนี้ไปหน่อยอย่าปล่อยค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 งไม่ดีเพราะรักฉันรับประกันว่าใจที่ฉันนั้นมีเธอคนนี
ทำไมถึง้จำท่าได้อ่ะ
จะขอการันตีว่ารักเธอ
อุ้ยตายละ
มันไม่ขนาดนั้นผมเติม
ขอความกรุณาใครก็ได้ไปหาลูกปั้นจันตอน Nice to meet you อุ๊ย
เฮ้ยขอร้องขอร้องขอร้อง
พี่โบ ก็ร้องเองอ่ะ
สอนเต้นไง พี่คริสเต้นตามพี่ปั้นดิ เอ้ย น่าสนว่ะ
เอาไงดีอ่ะเราต้องโกหกว่าอะไรดีเจ็บสะโพกพอดีเลยนะคะ
ไม่ทำแค่นี้พอ เพราะรักฉันการันแล้วยกขาขึ้นมา แล้วเพราะรักฉันการันตีช่วยเอาใจ ดวงนี้ไปหน่อยอย่าปล่อยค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 งไม่ดี เออ
อ่าหนึ่งสองสาม
เพราะรักฉันการันตีช่วยเอาใจดวงนี้ไปหน่อยอย่าปล่อยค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 งไม่ดี
ปัญญาอ่อนจังเลย <laughs> ไปถ่ายละ
โอเค บ๊ายบายครับ